ถ้ารัฐธรรมนูญยังไม่มีเสถียรภาพอย่าหวังเลยครับว่าจะให้เศรษฐกิจพัฒนาแล้วเมื่อเศรษฐกิจมันไม่พัฒนาเรื่องปากท้องของประชาชนตัวเล็กๆจะลืมตาอ้าปากกันได้ยังไงในที่สุดประโยคเด็ดที่ศาลรัฐธรรมนูญได้มอบให้กับประชาชนที่เป็นของแถมขอไปแค่เรื่องสอบถามประชามติสองครั้งหรือสามครั้งแต่ศาลรัฐธรรมนูญบอกว่าเอาละทำสามครั้งแบบสองครั้งกูก็งงดอกแรกแล้วแล้วยังไม่พอมีของแถมด้วยนะครับห้ามประชาชนประชาชนไม่มีสิทธิ์ที่จะเลือกสสรด้วยตัวเองซึ่งอีหยังวะถามแค่อย่างเดียวแถมเพิ่มมาอีกแล้วเรื่องราวหลังจากนี้ประชาชนจะมีสิทธิ์เลือกสสรด้วยตัวเองหรือไม่หรือยังไงจะต้องหาทางออกยังไงมาเดี๋ยวจะรวบรวมเรื่องราวของข่าวตรงนี้ทั้งหมดมาเล่าให้ฟังในที่สุดอำนาจการเลือกสสรหรือคนมาเขียนกติกามันหลุดมือจากประชาชนไปอยู่ในสภาพวกสสหรือพวกสวข้อสงสัยมันก็เลยเพิ่มขึ้นทั้งคำถามประชามติทั้งคะแนนในสภาแล้วก็รวมถึงเงื่อนไขอื่นๆครับผลก็คือความชอบธรรมของรัฐธรรมนูญฉบับใหม่จะถูกส่องไปด้วยไฟแรงกว่าเดิมเพราะต้นทางการมีส่วนร่วมถูกบีบให้แคบลงถ้าจะให้รัฐธรรมนูญฉบับใหม่ยืนระยะตามหลักการที่พรรคประชาชนแล้วก็ประชาชนส่วนใหญ่เนี่ยต้องการแม้ประชาชนจะไม่เลือกจะไม่ได้เลือกสสรโดยตรงก็ต้องยัดวิธีการแบบใหม่เข้าไปโดยเฉพาะหลักประกันการมีส่วนร่วมเพิ่มลงไปในกระบวนการให้สามารถจับต้องได้จริงไม่ใช่แค่ถ่ายรูปบนเวทีแล้วก็จบยกตัวอย่างให้เห็นง่ายๆก็คือกรอบของศาลเนี่ยเขาบอกว่าประชาชนไม่ควรไม่มีสิทธิ์ที่จะเลือกสสรโดยตรงก็ให้ประชาชนเลือกตัวแทนของประชาชนเข้าไปก่อนอาจจะเป็นจังหวัดละสิบคนหรือยี่สิบคนก็ได้นะครับแต่ถ้าเกิดอ้างอิงถึงรัฐธรรมนูญปีสี่สิบเนี่ยก็จังหวัดละสิบคนแล้วพอเลือกไปเสร็จปุ๊บอาจจะไม่ได้เรียกว่าสสรเรียกว่าสสสรก็ได้ประชาชนไม่ได้เลือกสสรประชาชนเลือกสสสรเข้าไปเสร็จปุ๊บแล้วเดี๋ยวให้สสในสภาเนี่ยเขาเลือกสสรจากสสสรกันเอาเองอีกทีนึงก็พอได้อยู่นะครับทีนี้มาดูเกมการเมืองที่พรรคประชาชนเป็นคนขีดเส้นทางเองนะครับเกมนี้เพราะว่าไม่อย่างนั้นน่ะพรรคเพื่อไทยก็เดินปุเรงปุเรงปุเรงไปตามภาษาของตัวเองแล้วก็ปัญหาทั้งรอบด้านทั้งปัญหาชายแดนเรื่องปัญหาส่วนตัวของครอบครัวฮุนเซนกับครอบครัวชินวัตรก็ดึงประเทศไทยเนี่ยไม่รู้จะไปไหนก็เลยพรรคประชาชนก็เลยขีดเส้นทางนี้แล้วพรรคประชาชนจะมีผลประโยชน์ได้เสียหรือว่าจะถูกตาหน้าอย่างเดียวอันนี้ลุงวิเคราะห์ออกมาตรงๆเลยนะครับพรรคประชาชนเดินมาถูกทางแล้วพรรคประชาชนไม่ได้มีเป้าหมายแค่ต้องการจะแก้รัฐธรรมนูญถ้าเกิดไม่มีปัญหาของประเทศชาติมันเดินวิกฤตมาจนถึงตรงนี้จังหวะมันก็ไม่ได้แบบนี้เรียกว่าใช้จังหวะของวิกฤต มาเป็นโอกาสของประเทศชาติเลยนะครับจากการแก้รัฐธรรมนูญธรรมดาที่พรรคประชาชนพูดอยู่คนเดียวพรรคเพื่อไทยก็เออเออน่าสนใจเสร็จแล้วก็ทอดทิ้งส่วนพรรคภูมิใจไทยสวก็เดินหนีแต่ตอนนี้การแก้ไขรัฐธรรมนูญมันกลายเป็นวาระแห่งชาติไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วแบบที่ทั้งประเทศหันมาคุยเรื่องเดียวกันบรรยากาศมันก็เริ่มคล้ายๆกับตอนปีสามเก้าที่กำลังร่วมมือร่วมแรงใจกันร่างรัฐธรรมนูญสี่สิบ ซึ่งจริงๆแล้วน่ะตอนปีสามเก้านั่นน่ะรัฐบาลของคุณบรรหารจิตศิลปะอาชาน่ะก็ไม่ได้มีความสวยหรูเหมือนกับพรรคภูมิใจไทยอย่างนี้เลยนะครับไม่ได้มีความชัดเจนเรื่องทางการเมืองที่ว่าจะแก้ไขให้เป็นประชาธิปไตยเรียกว่าจะใช้อำนาจบริหารงานตามภาษาของนักการเมืองหัวเก่าๆอย่างนี้แหละครับเหมือนกันแต่กระแสของสังคมเนี่ยมันชักนำแล้วก็พาไปทำให้เขารู้สึกว่าการแก้รัฐธรรมนูญเนี่ยคือผลประโยชน์ทางการเมืองถ้าเกิดเขารู้สึกอย่างนี้เมื่อไหร่เรียกว่าวินวินครับเพราะว่าทั้งฝ่ายพรรคประชาชนหรือว่าประชาชนในเวลานั้นเขาก็ต้องการที่จะให้มีประชาธิปไตยส่วนนักการเมืองหัวโบราณเนี่ยถ้าเกิดเขารู้สึกว่าการแก้ไขรัฐธรรมนูญจะเป็นประโยชน์ต่อเขาให้เขาได้มีความเชื่อมั่นสังคมได้รู้สึกศรัทธาเขาเพิ่มขึ้นเขาก็เอาครับวิธีโยนคำถามใหญ่ที่แตะศักดิ์ศรีประชาชนถ้าอำนาจสถาปนาเป็นของเราทำไมเราเลือกคนเขียนเองไม่ได้แล้วบีบให้ทุกพรรคต้องแสดงจุดยืนเงียบไม่ได้เพราะสื่อถามถึงทุกวันและรวมถึงแพลตฟอร์มยูทูบเบอร์ต่างๆก็ถามถึงทุกวันที่สำคัญพรรคประชาชนได้แปลงเรื่องยากให้มันกลายเป็นเรื่องที่สามารถทำได้จริงจากสถานการณ์นี้ลองนึกดูอยู่ดีๆพรรคภูมิใจไทยจะเข้ามารับปากรับคำว่าเออจะร่างสสรจะทบทวนเรื่องประชามติทั้งๆที่เขา walk out เดินหนีอยู่ตลอดเป็นยังไงครับแล้วพรรครวมไทยสร้างชาติเดินน้ำลายยืดมานะครับไม่ได้อยากจะแก้รัฐธรรมนูญหรอกครับแต่ก็ต้องร่วมวงกับเขาเพราะว่าอะไรอยากได้ตำแหน่งที่พรรคประชาชนโหวตให้แล้วไม่เข้าไปร่วมครม.อันนี้คือไม้เด็ดแต่บางคนนักวิจารณ์บอกว่าโง่พลาดแล้วจริงๆแล้วพลาดหรือไม่พลาดก็ต้องคอยจับตาดูกันต่อไปพูดถึงเรื่องการที่จะเลือกสสรหรือพูดถึงเรื่องการที่จะร่างรัฐธรรมนูญเนี่ยคำถามต้องโปร่งใสเวทีรับฟังระดับจังหวัดต้องเป็นข้อบังคับต้องมีรายงานสรุปและคำตอบกลับต้องเป็นคำตอบกลับต่อสาธารณะด้วยนะครับถ่ายทอดสดไปเลยแล้วก็มีการบันทึกการคัดเลือกรวมถึงเหตุผลที่โหวตเลือกสสสรต้องเปิดเผยผลลัพธ์คือไม่ว่ารัฐบาลจะชอบหรือไม่ต้องมีการตั้งโต๊ะเจรจาเกี่ยวกับรัฐธรรมนูญและคู่เจรจาต้องมาให้ครบทุกคนงานนี้มันทำให้ภาพของสังคมคนที่จะเดินหนีหรือว่าทำทีแกล้งไม่สนใจเนี่ยต้องมาร่วมขบวนนี้ด้วยกันพรรคเพื่อไทย <laughs> ก็ต้องเข้ามาร่วมพรรคภูมิใจไทยก็ต้องเข้ามาร่วมพรรคเพื่อไทยส่งคุณหมอชลน่านเพูดถึงคนนี้ไม่รู้จะมีเทคนิคอะไรหรือเปล่าส่วนของพรรคภูมิใจไทยส่งคุณภราดรมาซึ่งคุณภราดรมาป๊อปแป๊บป๊อปแป๊บแล้วก็ไปนะแต่สิ่งหนึ่งที่คุณภราดรพูดไว้ว่าคำถามที่จะประชามติน่ะมันใช้คำอื่นไม่ได้อีกแล้วเพราะว่าศาลรัฐธรรมนูญแนะนำคำนี้มาก็ต้องพูดตามแล้วก็ทำตามซึ่งหลายคนรวมทั้งไอลอเขาก็บอกว่าเออถ้าเกิดทำตามนี้มันก็โอเคยังรับได้อยู่เพราะฉะนั้นคำถามที่จะเป็นประชามติก็คงไม่ใช่คำอื่นแล้วนะครับต้องเป็นคำตามที่ศาลรัฐธรรมนูญแนะนำมาไม่ได้วินิจฉัยนะครับส่วนหมอชลน่านเนี่ยก็เสนอบอกว่าให้สภาเนี่ยเลือกสสรกันเองเอาละเสนอความคิดกันมาก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยเอาไปเขย่ารวมกันถ้าหมอชลน่านบอกว่าให้สภาเลือกกันเองจะดีกว่าให้เลือกให้ประชาชนเลือกโดยตรงเพราะว่าเดี๋ยวมันจะไปผิดคำแนะนำของศาลรัฐธรรมนูญเดี๋ยวใครไปร้องโดนอีกแต่ถ้าทำตามนั้นมันก็จะมีปัญหาการมีส่วนร่วมของประชาชนมันจะหายไปนะครับคุณหมอชลน่านอันนี้เป็นปัญหาเลยนะครับถ้าไม่มีการวางหลักการให้ประชาชนมีส่วนร่วมเป็นหลักประกันถ้าเป็นแบบนั้นหลักฐานรากฐานที่ประชาชนมุ่งหวังไว้เนี่ยมันก็ต้องมีโอกาสผิดหวังแน่นอนส่วนพรรคภูมิใจไทยที่ส่งคุณภราดรมาเนี่ยก็ดูเหมือนกับว่ามีความตั้งใจจะมีส่วนร่วมแต่ก็ดูเหมือนกับว่าภาพจำที่เคยขวางการแก้รัฐธรรมนูญมาตลอดระยะเวลาสองปีที่ผ่านมามันยังอยู่ในความทรงจำก็เลยยังตังหงิดตังหงิดใจอยู่ใช่ไหมครับเพื่อนๆทุกคนส่วนพรรครวมไทยสร้างชาติแล้วก็พรรคพลังประชารัฐได้เป็นสสได้ดีก็รู้สึกว่ามันมาจากรัฐธรรมนูญปีหกสิบเนี่ยนะครับเขายังรู้สึกว่ามันมีประโยชน์ต่อเขาอยู่แต่ทำไมถึงเข้าร่วมวงในการเป็นรัฐบาลครั้งนี้เพราะว่าตำแหน่งรัฐมนตรีมันหอมหวนถึงแม้ว่าจะมีโอกาสแค่สี่เดือนก็เถอะภาพที่ทำให้สังคมเห็นพวกสสที่เคยร่วมรัฐบาลแล้วมาร่วมวงกับพรรคภูมิใจไทยมาเป็นรัฐบาลครั้งนี้อันดับแรกเลยนะครับที่พรรคประชาชนได้สร้างกติกาขึ้นมาใหม่แล้วทำให้สังคมได้เห็นว่าสสพวกนี้พร้อมจะย้ายไปอยู่ตรงไหนก็ได้ถ้าได้อำนาจไม่ได้มีจุดยืนอย่างชัดเจนอันนี้ก็คืออีกหนึ่งดอกที่พรรคประชาชนทำให้สังคมได้เห็นแล้วก็ได้รู้แจ่มแจ้งกับตาสรุปแล้วเนี่ยเกมที่พรรคประชาชนวางไว้เนี่ยทำให้คนทั้งสังคมเนี่ยหันมาพูดคุยกันเรื่องแก้รัฐธรรมนูญแบบนั้นแบบนี้บางคนก็บอกว่าจะแก้ไปทำไมรัฐธรรมนูญเนี่ยประชาชนไม่ได้ประโยชน์อะไรอ่ะอันนี้ก็คือประชาชนที่ไม่ได้ฟังติดตามข้อมูลข่าวสารมาอย่างชัดเจนแต่อย่างน้อยเขาก็ต้องรู้สึกว่าเฮ้ยรัฐธรรมนูญมันจะแก้ทำไมวะเริ่มสงสัยเดี๋ยวก็ค่อยๆรู้แล้วก็ค่อยๆเข้าใจสุดท้ายปลายทางพรรคประชาชนโยนบอลไปถูกที่บังคับให้ทุกพรรคต้องร่วมกันตอบว่าเห็นประโยชน์ของการแก้ไขรัฐธรรมนูญมันอยู่ตรงไหนแล้วก็หันมาเห็นหัวประชาชนแบบลางๆด้วยว่าเฮ้ยประชาชนเขาอยู่ตรงไหนแม้จะต้องเดินตามกรอบที่ศาลรัฐธรรมนูญวางไว้แต่มันก็ยังมีกติกาที่จะทำให้ประชาชนเนี่ยเข้ามามีส่วนร่วมได้ไม่มากก็น้อยแล้วทำให้สังคมเนี่ยได้มาเพ่งเล็งถึงการแก้ไขรัฐธรรมนูญถึงบางคนยังไม่เข้าใจสนใจแต่เรื่องเอ้ยเดี๋ยวต้องแก้ปากท้องก่อนไหม สนใจจะแก้รัฐธรรมนูญไปเนี่ยไอ้พรรคประชาชนแต่ทุกคนก็ต้องการที่จะแก้รัฐธรรมนูญโดยเรียกว่าถูกกระแสสังคมเนี่ยมันบีบบังคับสิ่งหนึ่งที่สังคมตั้งคำถามกับพรรคประชาชนอย่างมากว่าไอ้นี่มันโง่หรือเปล่าวะอ่อนหัดหรือเปล่าวะเออไม่ทันพวกนักการเมืองเก่าๆอย่างพรรคภูมิใจไทยหรือเปล่าวะทำไมเขาถึงต้องสร้างบรรยากาศให้เหมือนกับตอนปีสามเก้าก่อนจะร่างรัฐธรรมนูญปีสี่สิบ ซึ่งเวลานั้นรัฐธรรมนูญฉบับประชาชนมันหลุดออกจากมโนในความฝันหรือหลุดจากห้องเรียนในคณะกฎหมายที่ร่างรัฐธรรมนูญไปอยู่บนโต๊ะเจรจาการร่างรัฐธรรมนูญแก้ไขรัฐธรรมนูญกันใหม่มีการจัดเวทีดีเบตในมหาลัยพูดถึงเรื่องรัฐธรรมนูญรายการทีวีที่เกี่ยวกับการเมืองทุกช่องทางและแม้กระทั่งรายการทีวีทั่วๆไปช่วง prime time ก็พูดถึงเรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูญทุกสื่อไม่ว่าจะเป็นหนังสือพิมพ์ยังมีอยู่หรือเปล่าวะสื่อออนไลน์ทั้งหมดก็จะพูดคุยกันถึงเรื่องสิทธิประชาชนการเมืองท้องถิ่นก็เริ่มสนใจเรื่องการเมืองระดับประเทศชาติมากขึ้นแล้วก็เริ่มสงสัยแล้วก็เริ่มตรวจสอบชนชั้นนำคนธรรมดาเริ่มพูดถึงสิทธิ์ของตัวเองได้เป็นข้อข้อเมื่อเรื่องนี้กลายเป็นเรื่องของทุกบ้านฝ่ายการเมืองก็ปฏิเสธได้ยากแล้วล่ะครับบทเรียนก็คือการทำให้กติกาถูกอ่านง่ายใช้งานง่ายแล้วผูกพันกับชีวิตของคนจริงๆวันนี้เราประชาชนทุกคนสามารถทำให้บรรยากาศแบบปีสามเก้ามันเกิดซ้ำได้ทันทีด้วยการเริ่มแคมเปญสิทธิของประชาชนจุดจุดหนึ่งหรืออาชีพไหนๆก็แล้วแต่ให้มีสิทธินั้นในรัฐธรรมนูญเริ่มกระบวนการจัดเวทีระดับจังหวัดและต้องมีการตอบกลับสื่อสารกันทั้งสองฝ่ายทำให้ชุมชนทุกชุมชนได้ส่งข้อเสนอแล้วได้รับคำตอบเป็นลายลักษณ์อักษรว่าจะรับรัฐธรรมนูญใหม่หรือไม่แล้วก็ต้องการเสนอแนวทางคิดเห็นของกลุ่มชุมชนนั้นให้มีเรื่องราวที่เกี่ยวข้องในการที่จะไปร่างรัฐธรรมนูญกันต่อไปต้องมีการส่งข้อมูลการร่างรัฐธรรมนูญให้ทุกชุมชนได้มีโอกาสได้ดูร่างมาตราเทียบมาตราต่อมาตราทำให้เกิดเสียงของประชาชนในทุกๆจังหวัดทำให้เขารู้ตัวว่าเขาจะอยู่ตรงไหนของรัฐธรรมนูญไม่ต้องเชื่อใครปากเปล่าทำให้ทุกคนได้รู้ได้ดูข้อมูลด้วยตัวเองทั้งหมดนี้ถ้าจะสรุปกันสั้นๆไม่ว่าศาลจะมีคำแนะนำไม่ให้ประชาชนเลือกสสรโดยตรงเราก็หาวิธีการให้ประชาชนมีส่วนร่วมให้มากที่สุดก็อย่างที่บอกครับเราไม่เลือกสสรแต่เราเลือกสสสรไปให้สสเขาเลือกกันอีกทีก่อนจบลุงศักดิ์มีสามคำถามฝากให้เพื่อนๆทุกคนคอมเมนต์มาครับหนึ่งถ้าคุณเลือกได้สามข้อสิทธิ์หรือหลักประกันอะไรที่ต้องมีในรัฐธรรมนูญใหม่ของคุณสองเวทีรับฟังในจังหวัดของคุณอยากให้จัดแบบไหนออฟไลน์ที่อำเภอหรือออนไลน์ที่สามารถดูย้อนหลังได้ สาม ถ้าสภาเป็นคนเลือกสสรเกณฑ์สัดส่วนแบบไหนที่คุณคิดว่าแฟร์พอจะรับได้อย่าลืมนะครับเรื่องนี้เป็นเรื่องของพวกเรากรุณาช่วยกันคอมเมนต์ลงมาเยอะๆและที่สำคัญจำเอาไว้นะครับรัฐธรรมนูญไม่ใช่หนังสือหนาๆของใครบางคนเท่านั้นแต่มันคือมันคือสัญญาที่รัฐทำกับคุณทำกับพวกเราเราควรได้อ่านและขีดเส้นใต้ร่วมกันนะครับก่อนที่จะเซ็นหรือเลือกอะไรลงไปจริงไหมครับไอ้รัฐธรรมนูญปีหกสิบนี่นะแม่งเอ้ยสุดยอดอภินิหารของคุณมีชัยเลยนะโอ้โหร่างขึ้นมาเนี่ยให้มันแก้ไขเนี่ยยากเย็นแสนเข็ญแต่เวลารัฐประหารเนี่ยไม่ว่ารัฐธรรมนูญมันจะแก้ยากแก้เย็นแค่ไหนแม่งฉีกทีเดียวจบและเรื่องราวเหล่านี้มันอยู่ที่พวกเราล่ะครับว่าจะรับหรือไม่รับร่างรัฐธรรมนูญที่กำลังจะเกิดขึ้นซึ่งมันอาจจะเกิดขึ้นไม่ได้เลยถ้าเกิดพรรคประชาชนไม่เสียสละคำให้เกิดคำดูถูกคำปรามาสหลากหลายเรียกว่าเอาตัวเองเนี่ยไปเป็นสะพานให้ประชาชนทั้งประเทศได้ข้ามหลุดพ้นจากกรอบอำนาจนิยมเดิมๆมาจนได้แล้วถ้าเพื่อนๆชอบคลิปในเรื่องราวแบบนี้มีทั้งดราม่ามีทั้งเรื่องราวข่าวสารบ้านเมืองที่เป็นประโยชน์ต่อพวกเราโดยตรงก็มาแลกเปลี่ยนกันแล้วที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนสลัดเน่าเล่าข่าวโดยลุงศักดิ์และเราจะมีไลฟ์สดทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์ตอนเย็นห้าโมงเป็นต้นไปนะครับมาร่วมแลกเปลี่ยนกันเพื่อประโยชน์ของเราแล้วก็ลูกหลานของเราครับคิดใหญ่ทำเป็นเหม็นทุกโครงการสลัดเน่า